อ้าว สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นแจกของ สมาคมลาวอะเฮ้นี่เป็น เฮ้อ้ายเป็นสมาคมลาวเพิ่นว่าเพิ่นสิแจกของมื้อนี้ก็เลย
แจกแล้วใกล้สิเบิดแล้ว
แจก แล้ว
500 บาทใกล้สิเบิดแล้ว
500 บาท โอ้มีอย่างแน่แจกนี่อ้าย
โอ้ยไม่หลายอย่างแล้วอยู่ในบาทนี่
มีหลายอย่างวะโอ้ นี่ว่าของแจก
แม่นละ
โอ้นี่เด้อของแจกพี่น้องนี่
เปิดมาเลยเปิดมาเลย
เฮ้เปิดได้ปะ
เปิดได้ บ่วันนี้เพิ่นเปิดเพิ่น
เพิ่นมาเปิด โอ้เบิ่ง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 พี่เบิ่งเบิ่งของแจก เบิ่งของแจกพี่น้องเด้อนี่เด้อเด้อเด้อของแจก
นี่คือเปิดซอยเห็นเด้
ก็เด้
เดี๋ยวมีลูกชิ้นนั่น
มีลูกชิ้นแน่มีนมมีของกิน นี่แหละ
มีฮอทดอก
ฮอทดอก
potato
เฮ็ดหยังก่อนนี่อ้ายจดชื่อหวะ
เออจดชื่อแล้ว
จดชื่อไส
เด้จดชื่อนี่
เอามาจดชื่อเบิ่งเบิ่งสิสบายดี อัน พาไปจดซื้อก่อนเดี๋ยวเอาของออกของแจกพี่น้องเดี๋ยวครับ <laughs> เอ้ยจดซื้อกัน So I have to sign up.
Yeah, I don't know. We sign up for ourselves.
No, not yet. Now I gotta start to sign up. They tell me sign it up. So I have to sign up right now or what?
Yeah, you can put your name. Do you get the boxes?
Huh?
Boxes? Are you getting the boxes?
Huh? I don't know. They just tell me sign the name. I don't know.
Oh, okay. Name.
<laughs> Yeah.
I need to
Phang.
Phang.
Yeah. And last name Me
Me
Unsy.
Unsy.
Yeah.
And family member.
Four people.
Four people.
Yeah. So พี่น้อง เขาก็จะได้ซ้ายซื้อสกอนเด้อนี่เด้อเด้อจังเอาของไงนะเนี่ยของเขาก็สิเป็นแก๊สเป็นแก๊ส ฮะ What you need?
Yeah, I can actually later. What's your name?
นี่เป็นของแจกเพิ่นจะมี500 100อัน100กล่องเต็มอยู่นี่เลยโอเค เดี๋ยวมีมันจะมีแต่ของ อยู่นี่แหละ ทั้งหลาย จะมีคนมาเอาหลายอยู่นี่เนาะ
Is this every weekend or just today? Okay, thank you.
So I get it now or what?
Okay.
And then six back.
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเอา Yeah.
It's a group, so you just put A and then six back. I don't know what it is.
So I can get now or what?
Yeah,
Okay.
you go ahead.
เขาเจ้าว่าไปเอาได้เลยแก๊สหนึ่งเพราะนั่น family หนึ่งเด้อห้ามมีหลายคนได้มี family เดียว
อันนั้นเจ้าอยากไปให้กับคน
โอเค บ่ข่อยเว้าใน YouTube ข่อยนะ <laughs> ข่อยใน YouTube No, <laughs> just talk on the YouTube. เพิ่นก็ จะให้แก๊สหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเอาแก๊สหนึ่งโอเค นี่เป็นของขวัญก็มีคนมาเอาหลายเลย โอเค กัน ฝากไว้นี่ก่อนได้บ่ Can I live in here? I gotta go inside there. อ้าว นึกว่าเพิ่งเข้าไปใน มันเป็นวัดนะ สมาคมวัดเพิ่นเฮ็ดนะ อันนี้ก็คนก็จะมาเอาแต่ขี่รถมาจอดเอารถขี่รถมาจอดเอาเลย เดี๋ยวมาจอดเอาเลยโอเค
They loaded yours?
ไอ้โอ๊ตโอกาสหยังนี่พี่ในเรื่องอีหยัง ฮะ บ่
ก็บ่มีเรื่องมีแต่ว่าของ
แจกซื่อๆบ่
แจกซื่อๆแม่น
อ๋อโอเค
มันเป็นอัน ของพวกกันเขาจะส่งมาจากต่างรัฐ
อ๋อโอเคโอเค ก็จะมีคนมาเอาถูกไหมเนาะอเมริกาก็มาเอา
มาอเมริกาก็มาเอา
อเมริกามา เบิ่งเดี๋ยวก็จะขี่รถมา แต่ family หนึ่งเพิ่นให้จัด
บ่ไปอย่างนั้น
อ๋อ
คุณอยู่ไหนคุณกับมือเจ
เป็นผมว่าเลยครับ
ผู้ใดยังเอาไปแจกเอาไป
ก็จะมาเบิ่งดู มีคนเพิ่นมาเพิ่นใจดีเพิ่น ใจดีเพิ่น มาแจกของให้นะ
You Happy New Year.
Happy New Year. โอเค
อุ้ยหนาวพี่น้องจะได้ไปแล้วเนี่ย
ถ้าบ่อยากถามนะขี่มอมาเอา
โอเคพี่น้อง เอาเข้าใจหลายพี่เข้าใจเด้อไปก่อนเข้าใจ เข้าใจละ
สี่บ่ห้านี่ละ
บ่เป็นอย่างเราใส่ซุปมือ
ให้เบอร์จากซ่อง
อ่ะ
เนเบอร์
ไปพี่ไปก่อน
ไอซิด
วันนี้ไปเอาของอะไรนะเพิ่นนั่น donation นะของแจกเขาเจ้านี่ เปิดออกมาก็จะ
นี่บ้าง ทาง
เป็นของ
มาซอย
มาจากต่างรัฐที่ไหนมีอินเดียนาโพลิสก็ได้โอเค นี่มันก็จะเป็น มีอย่างแน่มีแอปเปิลแด้
ถุงหนึ่ง
มีแครอท
ถุง
ถุงหนึ่ง
มัน
มีมันฝรั่งถุงหนึ่ง มีมันพี่น้อง
ถุงใหญ่ได้ แล้วก็ onion
มี onion พร้อมเนี่ยมี onion นี่ อันนี้เป็นของเพิ่นแจกอยู่ในวัดนะเพิ่นแจกโอเค แต่บ่ได้แม่นวัดแจกเลยแต่เขาเจ้าไปใช้สถานที่
อันนี้แม่นคือสิแม่นลูกชิ้น
ลูกซีน
ลูกชิ้นทอดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิลองมาปิ้งกินเบิ่งว่าเป็นจังได
นี่ลูกซีนโอ้ถุงใหญ่เลยลูกซีน
อ่าฮะถุงใหญ่เลย ได้หลาย
ได้ลูกซีน
อ่าฮะ
แล้วก็มีอย่างแน่
สิล้างก่อนแล้วสิเข้าตู้เย็นเข้าฟรีเซอร์อันนี้เป็นอีหยัง
นี่
เอาค่อยให้เจ้าอ่าน
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
That yogurt. How can you not read, Mama?
โอ้มาม่ารีบบ่ได้แล้วมาม่าบ่เป็นออดี้
ได้สอง
ได้โยเกิร์ตสองกับ
That milk.
ชีสโยเกิร์ต
Milk.
แล้วก็ได้ milk
แมวเบิ่งโน่เบิ่ง
2%
ตุกใหญ่
ทุกใหญ่
อืม
อ่าฮะ
Why does it look like
ได้โอ้ได้ฮอทดอกเจลลี่นำฮอทดอกกับแนวดีได้นี่น่ะ
jumbo size
เออ jumbo size 5ดอลพูดได้นี่น่ะ
Why does it look like
5หรือ 8ดอลนี่แหละ
My favorite.
อือฮึ
แล้ว
โอ้มีชีสนะ
มีชีสสองก้อน
Why does it look like I got punched
เป็นอาหารอเมริกา
30 times?
Thank you เด้อซอยคนยามทุกข์ยามยาก
นี่เป็น
Thank you thank you
No, on the outside.
พระเจ้าเอามาให้ซอยคนขอขอบใจเพื่อนหลายๆนี่กล่องที่เคยได้วอนพระเจ้าส่งมาซอยคนนี่ขอบใจเพื่อนหลายๆเด้อที่มาซอยคนยามนี้ยามนี้มันยากพี่น้องโอเค